ก็ผันตัวเองมาจัดสรรที่ดินเพื่อขาย ก่อนที่จะจัดสรรเนี่ยลุงตุ้มก็ ทำของตัวเองแล้ว ทำแล้วรู้แล้วว่า ความต้องการของคนวัยเกษียณเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะลุงตุ้มผ่านเหตุการณ์ช่วงนั้นมาแล้วเขาต้องการอะไรบ้าง เพราะว่าเขาบางทีเขามีกำลังมีเงิน แต่เขาไม่มีเวลา บางคนมีเวลามีเงินแต่ไม่มีความรู้ เราก็เอาส่วนที่ เกินของเรามาเติมส่วนที่ขาดของ เพื่อนๆที่ต้องการ อยู่โครงการที่ 7 ครับ อีกสักคลิปนะครับ เพื่อนๆที่ดูลุงตุ้มอยู่ โครงการที่ 7 เนี่ยเป็นที่จัดสรรสวนเกษตรอินทรีย์แปลงละ 1 ไร่ ไร่ละ 1,400,000 บาทครับ อยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี อยู่ที่ตำบลนาวังหิน เดินทางสะดวกครับ มาจากถนน 331 2 กิโลเมตรเข้ามาถึงที่ สนามบินสุวรรณภูมิ 70 กิโล จากพัทยามา 70 กิโล จากชลบุรีมา 30 กิโลครับ อยู่อำเภอพนัสนิคม เป็นอำเภอที่ค่อนข้างที่จะ เงียบสงบบรรยากาศดี อาหารการกินดีนะครับ ปลอดมลภาวะ เหมาะสำหรับเอาไว้เป็นที่พักผ่อนยามเกษียณนะครับ ตอนนี้ลุงตุ้มยังเหลืออีก 4 แปลง แปลงนี้ไปแล้วนะครับ แปลงนี้ที่เป็นบ้านเนี่ย บ้านที่ลุงตุ้มเอาไว้สำหรับเพื่อเป็นออฟฟิศ เป็นจุดบัญชาการให้ลูกน้อง ดูแลสวน เพราะว่าหลังจากที่ขายไปแล้วเนี่ยลุงตุ้มต้องดูแลให้อีก1 ปีทุกแปลงนะครับ เจ้าของไม่ต้องมาดูแล เดี๋ยวลุงตุ้มดูแลให้ ตรงนี้โอนไปแล้วครับ แปลงนี้โอนไปแล้วเรียบร้อย ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาจาก YouTube 100% ที่เข้ามา ดูที่แปลงตุ้มแล้วก็จัดการซื้อแล้วก็วางมัดจำไว้นะครับ บางคนก็เดี๋ยวนัดวันโอนอีก จากนี้ไปอีก2 เดือนโอน แล้วบางคนก็รอกู้ ทำเรื่องกู้ธนาคารลุงตุ้มก็ทำเรื่องให้ไม่มีปัญหาลุงตุ้มทำเรื่องให้อยู่ละ เพราะว่าเรื่องเดินเอกสารแบงค์เนี่ยเดี๋ยวลุงตุ้มเคลียร์ให้ทั้งหมด ขอเอกสารสลิปเงินเดือนมา แล้วก็ หนังสือรับรองเงินเดือน มาแล้วลุงตุ้มก็จัดการให้ไม่มีภาระเนี่ยลุงตุ้มกู้ได้เต็มนะครับเอาให้เต็มอย่างแปลงหนึ่งนะฮะ หน้านู้น ก็ 1.4 ล้านก็ได้ 1.4 ล้านเต็มๆเพราะว่า ของเขาเครดิตดีแล้วก็ภาระเขาไม่มี แล้วก็เงินเดือนเขาค่อนข้างสูงเงินเดือน 60,000 แล้วก็อายุยังน้อย ก็เลยผ่อนได้ยาวๆ ตุ้มจัดการให้หมดครับ ยังเหลือนะครับ แปลงข้างหน้าเนี่ย3แปลงนู้นนะครับ แล้วก็แปลงสุดท้ายนู้น แปลงที่4ยังเหลืออีก4แปลงก็จับจองกันได้นะครับ ทักลุงตุ้มมา ท้ายคลิปลุงตุ้มมี เบอร์โทรศัพท์มี Line ID ไว้ ทักเข้ามาแล้วก็มาคุยกันแล้วก็นัดเข้ามาดูสถานที่บางทีคนอยากได้นะต้องดูสถานที่ก่อนต้องดูก่อนว่าเฮ้ยตัวเองชอบไหมมาอยู่แล้วคิดว่าอยู่ได้ไหมมาดูก่อนดีกว่าบางทีนะดูจาก ช่อง YouTube อย่างเดียวเนี่ย ไม่มีประโยชน์หรอกบางทีเห็นแค่เพิ่มความอยากแล้วก็อยากอยู่อย่างนั้น มาสัมผัสของจริงนะครับพอมีกำลังนี้เก็บไว้เลยลุงตุ้มบอกได้เลยว่า อนาคตเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ เจริญแน่นอน รอบบ้านรอบข้างเจริญแต่ในพื้นที่เราเป็นสวนนะครับปลูกต้นไม้ ที่เป็นไม้ป่าไว้ให้แล้วก็ไม้ผลไว้ให้เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ เป็นแหล่ง ที่อยู่อาศัยแล้วก็ทำเกษตรในวัยเกษียณ วัยรุ่นก็คงไม่สนใจวัยรุ่นเขาก็สนใจพวกคอนโดมิเนียม สนใจที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรแต่ตรงนี้คือหลังที่2แล้วครับ คือผ่านชีวิตในการทำงานมาพอสมควรแล้วแล้วเราก็มาสะสมไว้แบบนี้ดีกว่า อ่ะความพูดต่อในโครงการนะครับลุงตุ้มจัดสรรไว้เป็นแปลงแปลงละ1ไร่ 1ไร่พอดีพอดีเลยนะครับ400ตารางวาแล้วก็มีทางสาธารณะตรงนี้ยกให้เป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วลุงตุ้มทำถนนคอนกรีตไว้ให้ก็เห็นอย่างนี้เลยทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยก็คือมีรั้ว เป็นรั้วคาวบอย ให้แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ให้แล้วก็มีบ่อน้ำนะลุงตุ้มทำบ่อน้ำไว้ให้เอาไว้สำหรับ เอาไว้รดน้ำต้นไม้ไว้กักเก็บน้ำในยามหน้าแล้งเพราะว่า หลักการของสวนเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราไม่รับน้ำจากภายนอกเลยเรารับน้ำ ในพื้นที่ของเรานอกจากน้ำฝนเท่านั้นเองเพราะว่าเราป้องกันสารเคมี ด้านในเราปลูกไม้ผลไว้ให้ โดยว่ามีกล้วยเป็นพี่เลี้ยง คนที่ทำเกษตรจะรู้อยู่ว่าถ้าเราปลูกต้นไม้เราต้องปลูกกล้วยด้วยเพราะว่ากล้วยเนี่ยมันจะดูดซับน้ำเพื่อเอามาหล่อเลี้ยงต้นไม้ในยามหน้าแล้งกล้วยเป็นพี่เลี้ยงต้นไม้ใหญ่นะครับเดี๋ยวต้นไม้ใหญ่มันโตขึ้นกล้วยมันก็ จะเฉาไปเองตามสภาพด้านในเราปลูกไม้ผลไว้ให้ไม้ผลก็จะมีขนุน มีฝรั่งมะม่วง มะยมทั้งหมดของกินได้อยู่ข้างในหมด บางแปลงก็ปลูกมะละกอไว้ให้ด้วย นะครับมีปลูกพริกปลูกมะเขือมีหมดนะครับที่ในนี้ก็คือเป็นไม้ผลเอาไว้กินได้ ด้านหน้าเนี่ยทุกแปลงปลูกต้นแคไว้ให้แปลงละ4ต้น4ต้น4ต้นซึ่งกินไม่หมดแล้วครับ มีทั้งแคขาวแคแดงที่อยู่ในนี้ เอาไว้พักผ่อนนะครับยามที่ เลิกจากงานแล้วบางคนเนี่ยหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับว่างงานแล้วหรือบางคนอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ตอนเย็นก็แวะมาที่สวนมาพักผ่อนมาดูแลสวนของตัวเองแต่ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรลุงตุ้มมีทีมงานดูแลให้เพราะว่า หลังจากการขายแล้ว1ปีลุงตุ้มก็ยัง ดูแลให้แบบต่อเนื่องครับเพราะว่า ในบริบทของชุมชนแบบนี้มันต้องคนพื้นที่ลุงตุ้มเป็นคนที่นี่นะครับเป็นคนที่นาวังหินอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีลุงตุ้มเป็นเจ้าของธุรกิจ ที่เกษียณตัวเองแล้วจากธุรกิจก็ผันตัวเองมาจัดสรรที่ดินเพื่อขายก่อนที่จะจัดสรรเนี่ยลุงตุ้มก็ ทำของตัวเองแล้ว ทำแล้วรู้แล้วว่า ความต้องการของคนวัยเกษียณเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะลุงตุ้มผ่านเหตุการณ์ช่วงนั้นมาแล้วเขาต้องการอะไรบ้างเพราะว่าเขาบางทีเขามีกำลังมีเงินแต่เขาไม่มีเวลา บางคนมีเวลามีเงินแต่ไม่มีความรู้ นะครับ ก็ เราก็เอาส่วนที่ เกินของเรามาเติมส่วนที่ขาดของ เพื่อนๆที่ต้องการ อย่างลุงตุ้มเนี่ยทำเกษตรไม่เคยทำนะครับไม่เคยคือเป็นลูกชาวนาก็จริงแต่ปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยไม่เคยทำลุงตุ้มก็อาศัยว่าศึกษาทำโครงการมา ตั้งแต่โครงการที่1จนนี้ถึงโครงการที่7แล้วก็สั่งสมความรู้มาพอสมควร ย้ำกันอีกครั้งว่าลุงตุ้มไม่ใช่นายหน้า ไม่ใช่นายหน้าค้าที่ดินนะครับลุงตุ้มเป็นเจ้าของโครงการ เป็นเจ้าของแปลงเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของดูแลเอง มั่นใจเถอะ เพื่อนๆเข้าไปดูคลิปย้อนหลังนะครับที่ลุงตุ้มถ่ายเป็นคลิปช่อง YouTube ไว้เนี่ยย้อนหลัง ดูประวัติที่ลุงตุ้มทำมา แรกๆลุงตุ้มขายที่เนี่ยขายยากเพราะว่าความเชื่อมั่นไม่ค่อยมี เพราะว่าเป็นผู้ประกอบการใหม่อีกอย่างหนึ่งตาลุงคนนี้จะดูแลเป็นอย่างไรไม่ใช่ว่าพูดเป็นอย่างเดียวแล้วจะดูแลอย่างไรและทำสวนอย่างไรเข้าไปดู ย้อนหลังถ้ามีโอกาสนะครับเข้าไปโครงการที่2เนี่ย เจ้าของไม่ค่อยอยู่ นะครับโครงการที่3พี่วีจะอยู่ที่ตรงนั้นไปถามพี่วีว่าลุงตุ้มดูแลพี่วีเป็นยังไง ไปถามพี่ฉลองนะครับที่โครงการที่3โครงการที่3คุณโกะอีกคุณปราโมทอีกอยู่ครบนะครับถ้าเข้าไปก็จะเจอคนใดคนหนึ่งอยู่ที่นู่นนะครับแล้วก็โครงการที่5นะครับที่ คือเข้าไปถามได้เลยว่าโครงการที่5มีทั้งหมด5แปลงโครงการที่5ก็มีคุณก๊อฟ อาจารย์ชนิการ แล้วก็น้องแตงน้องจอย คุณตั้มนะครับไปถามเขาด้วยว่าลุงตุ้มดูแลเป็นอย่างไรบ้างวันหลังจากที่ซื้อไปแล้วเนี่ย ลุงตุ้มดูแลเป็นยังไงลุงตุ้มดูแลลูกบ้านเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่ไม่มีเวลาแบบนี้ต้องการอย่างนี้ลุงตุ้มก็เลยสร้างแบบนี้ขึ้นมาเป็นโมเดล สำหรับสวนเกษตรอินทรีย์สร้างเพื่อ ดูแลลูกบ้านแบบนี้ดูแลแบบมีความสุขพูดคำว่าลูกบ้านลูกบ้านคิดว่าลุงตุ้มเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่นะครับไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่กำนันนะฮะ เป็น ลูกค้าเราก็ถือว่าเป็นลูกบ้านละเราจะไม่ใช้คำว่าลูกค้าถือว่าเป็นลูกบ้านเราเราก็ดูแลลูกบ้านแบบ ญาติเราเองเพราะฉะนั้นอยากจะมีความสุขแบบนี้ในวัยเกษียณ ทักเข้ามาคุยกับลุงตุ้มนะครับยังเหลือนะครับเหลือแปลงข้างหน้า1 2 3นี้แล้วก็แปลงนู่นนะครับ แปลงแรกเลยทำเลดีมากครับ มาคุยกัน ขอบคุณครับ